สวัสดีกันด้วยครับ อยู่กับผมบอสซ่าครับ อยู่กับผมบอสซ่าคุงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ เออ ดูแป๊บ อืมเซิร์ฟนี้ดีกว่า อืมคราวนี้อ่ะ เราจะไปเล่นกันเลยครับ อืม รอแป๊บครับ โทษด้วยนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ สองนาทีแค่สองนาทีไม่เป็นไร ขอโทษด้วยนะครับ ที่ต้องรอนาน เพราะผมก็ตัดคลิปไม่เป็นนะครับ ผมบอกเลยว่าทำไมพี่ไม่ทำไม พี่ไม่ตัดคลิปล่ะผมตัดคลิปไม่เป็นนะครับ อ่าผมบอกตรงนี้เลยครับ มีคนไทยไหม เฮ้ยมีขวานเราขอดิได้ปะ ส่งมา ส่งมา เดี๋ยวผมก็ตบซะเลย เดี๋ยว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  อ่ะสวัสดีครับ อืม อืมก็เสียบ้านผมก็ขอโทษด้วยนะครับ อืมก็ผมไม่ที่ช้า อืม ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งครับ ผมขอเล่นมันเกมก่อน อืมผมก็มีเวลาแค่หกนาทีนะครับ ผมก็เดทอย่างง่ายดาย ถ้าคุณไม่อยากดูผมเดทก็เตรียมใจเอาไว้ครับ อยากดูผมเล่นๆอยากเดท ก็ ดูผมไปนะเพราะผมกากในเกมนี้ผมโมโหตัวเองที่กากอุ้ย เอาเวียน มาเริ่มยัง อืมถามจริงๆไม่มีใครไทยเลย แหมใจร้ายกันจัง ใจร้ายจูบุจูบุ ใจร้ายสุดๆสามสิบวิครับเดี๋ยวเริ่มครับ เย่ เย่เย่รอมาตั้งนานผมนี่เป็นคนชอบแรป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  อืมแป๊บเล่นก่อน แป๊บ เลยมายังฟ้า อืมไม่มีของอะไรหรอก มาแล้วนะ อะไรเอ้ยโดนแย่งของไปหมดแล้วไอ้ตูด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 วาย ไอ้ตูดใส่ ใส่ใส่ เราก็วิ่ง อือหือ อือหือ แป๊บช้าแล้ว อือ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว Let it go Let it go Let it go ผมนี่เป็นคนที่ไวนะครับ การที่พักของไม่ไม่ได้เลยเลย อืมเสร็จ ใครตามมาวะ เออเยอะน่าดู มานี่ กิวทีละคน มาแล้วมาแล้ว แน่ ผู้หญิงก็ด้วย โดนคิวก็คงเจ็บ ปวดช้ำ เจ็บสดอืมอืมโอ้เอาเว้ย เอาเว้ยเฮ้ย เจ๋งไม่เบานี่นะ ลุงพี่ นี่ยิง อือหือ ผมขอโทษนะครับแต่การนี้ผมวิ่งช้า ผมวิ่งไม่เฟลนะครับ ผมชอบวิ่งเฟลนี่ก็วิ่งช้าจัง รู้สึกมันให้ เขาเนี่ยเห็นไม่วิ่งไวเลย ตอนซึมก็งาน อืม เดทแล้ว จบไหม อือหืออือหือแป๊บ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 เฟี้ยวเฟี้ยว เฟี้ยวแป๊บครับ เฮ้ยใครอะโอ้โห กระโหลกหนังหมา นี่ แรกโอ้โหโอ้ยอืมผมพลาด คิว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  ผมแรกอ่ะ อย่ามานงอย่ามาเนียน เตรียมท่องนะโมไว้เลยมึง บอกแล้วอย่าอุ้ย ทำไมขึ้นไม่ได้วะ อืม มันเป็นไรอ่ะ ผมว่าทำไมผมขึ้นไม่ได้ หนอผมลืมกดกระโดดครับขอโทษ เมื่อกี้เหลืองอยู่ไหน โอ้โหสู้คนลบกันมันเลยนะ แม่ มานี่ ผมเป็นคนที่ชอบตามคุณนะครับ ผมจะคิวมันให้ดูแป๊บแป๊บแป๊บไอ้คนหลังเนี่ยไอ้คนหลังไอ้คนหลัง หาเดี๋ยวไอ้คนหลังก่อน ผมไม่จ้วงโอ้โหจ้วงไปสองหมัดโอ้โหจ้วงไปสองสามหมัดโอ้ไม่โดนอือหือ คนลบได้อือหืออือหืออือหือ อือหือจ้วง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 ทำไมผมตีมันไม่ เอ๊ะทำไมผมตีมันไม่ได้อ๋อก็ผมแหละ แม่ แม่ อย่ามานงอย่ามาเนียนกับผมครับ อย่ามานงอย่ามาเนียน แป๊บไปสุดขอบแมปไม่ทัน แมปแม่งไม่โหลดสัตว์มานี่ จะดำไปไหน เชิญ เอ้ยอย่ามานุ่งอย่ามาเนียน อย่ามานุ่ง อย่ามาเนียน อย่ามานุ่งอย่ามาเนียน บอกเลยว่ามึงท่องนะโมไว้เลย พวกอย่ามานุ่งอย่ามาเนียน ผมกดขึ้นไม่ได้เนี่ย อืม อืมขอโทษด้วยครับ ในการนี้ผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยครับ ขอบคุณ